เรามาลงกล้องกันนะครับเนาะ เป็นเหรียญนะครับนะพระพุทธชินราชนะครับรุ่นพระมาลาเบียงนะครับปี2520นะครับพระดีพิธีใหญ่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงพ่อสุดหลวงพ่อแพรหลวงพ่อเนื่องหลวงพ่ออุตมะนะครับ เกจิ125รูปนะครับปลุกเสกนะครับเนาะ นะครับแล้วก็ความสำคัญก็คือนะครับเสกที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับหน้าพระพุทธชินราชนะครับองค์ใหญ่องค์จริงนะครับเนาะแล้วก็นะครับเสกในวัน พระนเรศวรวันยุทธหัตถีนะครับเนาะ นะครับ ความน่าใช้ของพระรุ่นนี้นะครับผมนะมาลงกล้องกันนะครับ นี่นะครับ ธรรมชาตินะครับความคมชัดของปี2520นะครับนะครับผิวเผลนะครับเนาะ นี่ นะครับ พระแท้ดูง่ายนะครับนะผิวก็ผิวเดิมๆนะครับเส้นเสี้ยนต่างๆนะครับ ขอบตัดตรงยุคนะครับตัดฉีกนะครับเนาะ251กว่า250 252กว่านะครับผม นี่นะครับด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับคมชัดนะครับเส้นเสี้ยนนะครับมีโค้ดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับธรรมชาติพระนะครับ วิธีการสร้างพระนะครับโอเคครับนะครับแท้ดูง่ายนะครับ เป็นพระดีน่าใช้รุ่นหนึ่งนะครับเนาะเป็นพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านที่น่าใช้มากๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับเนาะ ก็เลยเอามาแนะนำบอกกล่าวกันนะครับผมนะจะได้ไม่ต้องเลือนหายไปกับกาลเวลานะครับผม เอ้ย ผมก็ลืมเดี๋ยวนะ <laughs> โทษทีแถมให้นะครับเดี๋ยว นะครับ ลืมบอกรายชื่อเกจิคร่าวๆนะครับที่เมื่อกี้ก็คุยกันเรื่องไอ้นั่นนะครับเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวขอนิดนึงนะครับ ก็นะครับเรามีเกจิ125ท่านนะครับเนาะผมก็บอกแต่เกจิที่ หลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อสุดหลวงพ่อเนื่องนะครับเนาะ เอาคร่าวๆนะพี่นะครับ ก็นะครับเนาะ พิธีนะครับเนาะมีหลวงพ่ออุตมะนะครับเนาะเป็นแบบว่า วันแบบเททองนะครับมีหลวงพ่ออุตมะนะครับหลวงครูบาสายทองนะครับ วัดท่าไม้แดงจังหวัดตากนะครับหลวงพ่อเปื่องบางคลานนะครับหลวงพ่อเกศวัดศรีเมืองนะครับหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดงนะครับเนาะ อันเนี้ย ปกเททองนะครับเนาะแล้วก็มหาพิธีมหาพุทธาภิเษกนะพิธีใหญ่นะมหาพุทธาภิเษกนะครับ จัดขึ้นในวันยุทธหัตถีนะครับเนาะ25 มกราคม 2520นะครับณพระวิหารพระพุทธชินราชนะครับ เกจิชื่อดังในยุคนั้นนะครับ125รูปนะครับ มีหลวงปู่โต๊ะนะครับตลอดคืนนะครับเสกตลอดคืนนะพี่นะมีหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงพ่อแพรหลวงพ่อจวนหนองสุ่มหลวงพ่อถินป่าเลไลหลวงพ่อพิงค์นะครับ หลวงพ่อทองอยู่นะครับเนาะหลวงพ่อ